สวยจังเลยทางนี้นะป้า ว้าว
Muss die Mama Foto machen.
Langsam.
Muss ein bisschen
Schau, a Glitter.
ว้าว
Nein, ist doch Schnee, schau.
สวยจังเลยลูกป้า
Na, gewaltig.
ทำไมสวยแบบนี้มาม่าเพิ่งเคยเห็นนะนี่ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วมีหิมะตกนี่เพิ่งเป็นปีแรกนะคะ นี่ป้า
Da ist der See, schau, da vorne.
สวยมากเลยโอมา น้องอเล็กกับป๊าป๊าลงไปเติมน้ำมันนะคะ ย่างสำรวจ เดี๋ยวเขาเติมน้ำมันเสร็จแล้วเขาก็จะไปฮับยานะคะ มื้อนี้จะไปเที่ยวฝั่งอิตาลีกันค่ะ
Mama, wo ist das denn?
สวัสดีครับคุณผู้ชมยังลูก
See, I have it something.
โอเค บิลค่าน้ำมันกี่บาท
Yes, กี่บาท
กี่บาทเท่าไหร่ How much?
2 euros.
25 Euro, Mama, 25.
Zwanzig
25.
25 ยูโรนะคะ
25.
อือฮึ
25.
25.
Euro.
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 Oma.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะ
Stop make video, okay, Mama.
โห <laughs> crazy หนูจะไปไหนบอกคุณผู้ชมสิ
Austria.
วันนี้เราจะไปอิตาลีกันนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ เป็นวันหยุดเนาะ
Why go Italy?
For pizza.
Okay. Go Italy.
ฮู้มากอีหลี ตอนนี้เขากำลังมาฮับยานะคะ เดี๋ยวจะพายาไปเล่นฝั่งอิตาลีเนาะ พอดีมื้อนี้ยาอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ครับ
Go Italy. It's a pizza with Oma.
หยา
Glad
Halloween gegangen.
Feeling Halloween.
Fürcht hat er sich gefürcht.
Fürcht soll sie.
I'm glad.
Da haben wir schon Halloween gegangen. Ja, nicht die Kinder da.
เต็มไปด้วยหิมะนะคะ มามื้อนี้นะคะ
Schau.
อาทิตย์ก่อนนู้นทำมาหิมะยังบ่ทันมีนะคะ
Rudel,
ตอนนี้เต็มไปด้วยหิมะแล้วนะคะ มื้อนี้แดดจัดนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิประมาณ 2 องศานะคะ อากาศกับแบบหนาวๆร้อนๆนะคะ อากาศแบบนี้จะบ่ค่อยดีเนาะ เฮ็ดให้คนบ่สบายนะคะ
Du, jetzt geht's aber wieder nach Thailand, gell? Du brauchst du
ตอนนี้เขาก็อยู่ในเขตของฝั่งอิตาลีแล้วนะคะ ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของเขาแล้วเนาะ เอาบรรยากาศสองข้างทางมาให้เบิ่งนะคะ
Aber den musst du einschieben, weil den brauchst du.
อะไรลูก หนูก็ถือไว้ เดี๋ยวก็ไปเล่นสโนว์ข้างนอก
Schau, wow.
เดี๋ยวจะเย็นมือนะ ถุงมือหนูน่ะ ใส่ไว้
Schnee, Schnee, Schnee.
มันนี่รถบ่ค่อยหลายนะคะ
Schau, jetzt haben wir Bäume brennen. Schau mal, da jetzt im Bauernhaus. Das ist ja überhaupt kein Vergleich. Ne?
Ja, es geht gut.
เขาทางนี้สูงกว่าทางบ้านเฮานะคะ หิมะจะหลายกว่าทางบ้านเฮานะคะ แดดเริ่มร้อนนะคะ เห็นหิมะ อยากจอดเล่นหนูอย่าไปกินนะ มันกินไม่ได้นะนี่สกปรก เห็นไหมนี่ก้อนใหญ่แข็งเลยนี่ มันหลายวันแล้วเนี่ย เห็นไหม
Yes.
ไป ไปต่อ ตกลงไปนะนั่น
How many snow?
เหม็นนี่เช้า ว้า
Hey, hey, hey!
หิมะนะคะเขาเจ้ากวาดออกจากทางนะคะ โอ้ เป็นตาเล่นสไลเดอร์ลงไปนี่นะคะ นี่ บรรยากาศกับแบบหนาวหนาวร้อนๆนะคะช่วงนี้ เดี๋ยวก็จะถึงปลายทางแล้วนะคะเราเดินทางกันต่อนะคะ
Mit einem Brennen oben.
How is Schnee like
Jetzt müssen wir nur zum Brennen.
โอ้ย
Die werden. Aber das ist jetzt noch nicht Brenner, gell?
Das ist jetzt Steinach.
Steiner.
Gries kommt noch und
Was kommt noch?
Gries, Gries am Brenner.
Ah, Gries kommt auch noch.
Und nachher kommt
อันนี้เป็นป่าสนนะคะเหลืองๆกับเขียวๆเนี่ยสังเกตว่าสนนะคะ เขาจะเป็นบางพันธุ์นะคะ บางพันธุ์เท่านั้นที่เขาเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ว่าบางพันธุ์นะคะสนบางพันธุ์เขาจะบ่เปลี่ยนสีนะคะ เขาจะยังเป็นสีเขียวตลอดปีนะคะ
Wenn mir schlecht geworden war, war schlechter. Weil die hören nicht mehr auf und
Ja, da bei ihm ist das gleich Bescheid. Schnee.
Da waren jetzt lauter Innsbrucker herum. Da sind die Vorzeiger schon da gestanden. Die haben schon gewusst, dass da eine kommt. Schau wie der Weg auf.
Ist er wieder schlecht?
Nein.
Nicht. Ist wieder gut. Bravo.
สวยจังเลย เห็นไหมลูกสวยไหม ชอบไหม โอ้ สนไหม สนสีเหลืองนะคะ กับสีเขียวปนกันอยู่ สวยงามนะคะ แถวบ้านเฮาจะบ่ค่อยมีนะคะ สนที่เป็นสีเหลืองเปลี่ยนสีนะคะ ส่วนมากจะมีแต่สนสีเขียวนะคะ
Nein.
ซึ่งเขาจะเปลี่ยน สีแค่บางพันธุ์เท่านั้นนะคะสำหรับสน
Na, schau, doch so Schnee.
Du Flugzeug oder Flugzeug, Flugzeug.
นะคะ อุ้ยสวยงามสวยงาม
Flugzeug.
นี่ โอ้สวยงามจังเลย
Guck.
ตอนนี้-2 องศานะคะ
Ah, das ist jetzt die Brücke, gell?
-2 องศา
Die was
อากาศ เริ่มเย็นแล้วนะคะ
neu machen möchte. Ah, ist das nicht die Luftbrücke, wohl?
Ja.
Das ist schon.
ว้าว สวยงามจังเลย
Ma, das ist eine lange.
ว้าว
Schau grad, große Brücke, ganz lang.
โอ้ หนูอยากเล่นสโนว์ไหม
Schau gut.
ลูกเดี๋ยวป๊าป๊าพา
Schau, wie
จอดรถเล่นสโนว์
die lang ist. Schau. Brücke, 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 Brücke.
โอ้สวยจังเลย
Mama, die Handschuhe an.
เดี๋ยวมาม่าเอาให้เดี๋ยว
Handschuhe.
Die Handschuhe braucht sie heute wieder. Und die Kappe brauchst du auch. Und die Handschuhe.
Look.
Ah ja, das zieht so.
อือฮึ
Mama, ich will da.
Oh my God.
Kennt sich mal so.
ป๊าป๊าบอก ป๊าป๊าบอก my god ป๊าป๊าบอก2
Da.
องศาสวยมาก ดูอ่ะ โอ้สวยจังเลย ดู ทางนี้เอาทางนี้ทางนี้
Zuerst der Daumen, dann das. Wo ist die?
อากาศติดลบลงเรื่อยๆนะคะ
Hat ein bisschen ziehen. Ja.
Da.
Ja.
โอ้สวยจัง
Die Brücke.
เลย
Das ist die Luegbrücke.
ตอนนี้-5 องศานะคะ
Kann zurückziehen müssen.
สวยงามสวยงาม เอาใส่ถุงมือให้กัน หนาว
Nein, wo ist das zwei innen? Bei klein. Schau, das geht da nicht. So geht's. <laughs> Jetzt ist es richtig drin. Das
สุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชม
niemand so bequem.
ตอนนี้ถึงปลายทางของเขาแล้วนะคะเบิ่งหิมะแม่ป้าด บ่อยากไปช้อปปิ้งบ่อยากไปเฮ็ดหยังดอกเด้อนี่
Pizzeria.
อยากไปหาถ่ายวิดีโอถ่ายรูป
Jetzt sind wir da.
มาฝากพี่น้องนะคะ อยู่ในป่าในเขานะคะอู้สวยงามมากนี่เดี๋ยวพาเบิ่ง สวยอีหลีค่ะพี่น้อง
Ich will Pizzeria, Oma.
อู้
Na, da ist jetzt schon Ah, da sind ganz schön Leute da.
ก่อน นี่ร้านพิซซ่าที่เรามาวันก่อนเราจะมานั่ง
Terminus.
กินห
Ja, aber da gibt es keine Pizza.
ิมะเต็มเลย
Da können wir höchstens einen Kaffee trinken Spaß.
ว้า ไปไหนกันก่อนไปช้อปปิ้งก่อนเหรอ ไปซื้อของก่อนแล้วค่อยไปกินพิซซ่าหรือยังไงหรือว่า
Wir können da parken und da
ค่อยมาช้อปปิ้งในห้าง กองหิมะไหม
Na, kein Parkplatz.
ป้าสวยจังเลย
Da fährt einer weg.
โอ้กองหิมะไหม
Alex, schau schon viel Schnee.
โอ้ หิมะเต็มอยู่พี่น้อง โอ้ยหนาวคัก ตอนนี้เขากะอยู่อิตาลีกันแล้วนะคะกำลังจะย่างไปหากินพิซซ่า <laughs> ตอนนี้เขาบอกว่าหนาวมากๆเลยนะคะบุงเนี่ยหิมะกองเต็มอยู่ เดี๋ยวไปหากินพิซซ่ากันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจังไปหาช้อปปิ้งนะคะ ตามไปเบิ่งกันค่ะ เร็วๆรถมาแล้วข้ามถนนเร็ว
Wir gehen über Hör mal. Straße.
ๆคิม
So.
Ja, nicht so klar.
ไปเร็วๆหนูอย่ามาเล่นทุกอย่างที่ขวางหน้าหนูอย่างนี้นะลูกมันเปียกมันหนาวนะนี่ ไม่ใช่ธรรมดานะนี่โอมาก็สนับสนุนกันเล่นเอาเอามาเอาให้หนูนี่ก้อนใหญ่กว่านี่ เอาเร็ว โยนใส่ตูดเลยโอมาเออนั่นนะ
Was?
ไป
Bist du da schon den gewesen? Nee, nicht.
ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะที่เดิม ที่เดิม มามามา